สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อบทเรียนอะไรในชีวิตที่คนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อยากที่จะบอกคนอายุ ยี่สิบ ปีถึง สี่สิบ ปีมากที่สุดนะครับ ถ้าคนอายุประมาณสัก ห้าสิบ ปีขึ้นไปสักคนหนึ่งที่ได้ใช้ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนาน อยากที่จะแบ่งปันสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ตลอด ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมา พวกเขาอยากจะบอกอะไร ชีวิตมักจะทำให้เราประหลาดใจด้วยเหตุการณ์ที่พลิกผันที่คาดไม่ถึงนะครับ คนรุ่นวัยกลางคนนั้นมักจะเคยสร้างทั้งบาดแผลและก็รอยยิ้มให้กับตัวเองมาไม่น้อย พวกเขามักจะมีคำแนะนำบางอย่างที่อาจจะทำให้การเดินทางของคุณที่อยู่ในช่วงอายุน้อยๆนั้นราบรื่นขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้มักจะไม่ใช่แค่บทเรียนจากตำราเรียน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ไม่ว่าคุณจะกำลังสร้างความสัมพันธ์ กำลังค้นหาอาชีพการงานที่ดี หรือว่ากำลังค้นหาเส้นทางชีวิตของตัวเองนะครับคำแนะนำทั้ง สิบหก ข้อต่อไปนี้จากคนที่เรียกว่าเป็นคนรุ่นลุง ก็อาจจะมีประโยชน์ต่อคุณนะครับ ขอให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อฟังแล้วก็พิจารณาคำพูดต่อไปนี้ เพราะว่ามันเป็นแรงผลักดันจากคนที่เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว การได้ยินสิ่งเหล่านี้สักครั้งในช่วงเวลาวัยเยาว์ของคุณนะครับ อาจจะสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากในขณะที่คุณกำลังสร้างอนาคตของคุณไปนับจากนี้นะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ และอยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำ ก็สามารถที่จะแจ้งขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการขอได้ที่ตอนจบของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ PDF ได้ฟรีจากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ คำแนะนำ สิบหก ข้อจากคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือว่าคนรุ่นลุงมีอะไรบ้างนะครับ คำแนะนำข้อที่หนึ่ง คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คือคนที่ตกลงจะแบ่งปันชีวิตกับคุณ ดังนั้นปฏิบัติต่อพวกเขาให้ดีที่สุด คนที่เลือกเดินบนเส้นทางชีวิตเคียงข้างคุณคือสมบัติที่ล้ำค่าของคุณ พวกเขาเห็นจุดแข็งและข้อบกพร่องของคุณแล้ว แต่ยังคงตัดสินใจที่จะอยู่กับคุณต่อ คำมั่นสัญญาที่จะร่วมชีวิตกันนี้ถือเป็นสัญญาที่ศักดิ์สิทธิ์และสมควรได้รับการดูแลแล้วก็ทนุถนอมด้วยความเอาใจใส่ ความเคารพและความซาบซึ้งขอบคุณนะครับ อย่าถือว่าการร่วมหัวจมท้ายเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ให้คุณใส่ใจด้วยการแสดงความรักและความเข้าใจแม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆแทนนะครับ โปรดจำไว้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงของชีวิตนั้นไม่ได้อยู่ที่วัตถุทั้งหมดนะครับ แต่อยู่ในสายสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้น ชื่นชมคู่ครองของคุณ เพื่อนรักของคุณ พ่อแม่ของคุณ พี่น้องของคุณ หรือใครก็ตามที่คุณเห็นอย่างแท้จริงว่าพวกเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ ร่วมชีวิตกับคุณ เพราะว่าพวกเขาเป็นรากฐานที่สำคัญของความสุขของคุณ และเป็นสมอยึดคุณไว้ ไม่ให้คุณลอยเคว้งคว้างไปในทะเลแห่งชีวิตในวันที่พายุพัดกระหน่ำนะครับ ข้อสอง คุณอาจจะมีอายุยืนยาวหรืออายุสั้น ใครจะรู้ แต่อย่างไรก็ตาม เชื่อเถอะเมื่อคนแก่บอกว่าพวกเขาหวังให้คุณดูแลตัวเองให้ดีขึ้นตั้งแต่คุณยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ชีวิตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ เป็นการเดินทางที่หดสั้นลงเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะยาวนานหรือว่าอาจจะแสนสั้นอย่างคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเส้นทางไหนก็ถึงเวลาลงทุนในสุขภาพของคุณแล้ว พลังงานและความมีชีวิตชีวาของวัยเยาว์นั้นเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าที่มักจะถูกมองข้ามไปอย่างประมาท จงตัดสินใจเลือกที่จะให้เกียรติและก็ให้ความสำคัญแก่ร่างกายและจิตใจของคุณ เพื่อให้มั่นใจว่าในอนาคตคุณสามารถใช้ชีวิตเพื่อลิ้มรสประสบการณ์ชีวิตในระยะยาวได้ โดยไม่เสียใจภายหลังที่ไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดี ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของคุณ นิสัยเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ปัจจุบันของคุณดีขึ้นเท่านั้น แต่ว่ามันยังเป็นเหมือนของขวัญที่คุณเตรียมไว้มอบให้กับตัวเองในอนาคต ซึ่งจะทำให้คุณได้ทำในสิ่งที่เรียกว่าการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ มีพลังและมีความสุขอย่างยาวนานนะครับ ข้อสาม สิ่งของก็เป็นแค่สิ่งของ อย่ายึดติดกับวัตถุมากนัก แต่ว่าให้ความสำคัญกับวันเวลาที่น่าจดจำและประสบการณ์ที่น่าประทับใจแทนนะครับ การได้ครอบครองวัตถุอาจจะทำให้คุณพอใจได้ชั่วคราว แต่ว่าสิ่งของมักจะไม่สามารถทดแทนความสมบูรณ์ของประสบการณ์ชีวิตได้ ความตื่นเต้นในการได้หรือว่ามีสิ่งใหม่ๆ มักจะหายไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงซากหรือว่าความล้าสมัยเอาไว้เบื้องหลัง และคุณต้องหามันมาเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ให้ลงทุนกับเวลาที่สร้างความทรงจำที่ยั่งยืนแทน เดินทางไปสถานที่ใหม่ๆ ใช้เวลาดีๆกับคนที่คุณรัก และหาเวลาผจญภัยในสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงกว่าปกติ ประสบการณ์เหล่านี้จะหล่อหลอมความเป็นคุณ และกลายเป็นเรื่องราวที่คุณทนุถนอมในช่วงวัยที่คุณแก่ตัวลง เวลาที่ใช้ไปแล้วไม่สามารถที่จะเรียกคืนมาได้ ดังนั้นจงใช้มันอย่างชาญฉลาด ให้ความสำคัญกับการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่มีความหมาย มากกว่าการสะสมสิ่งของ ซึ่งในที่สุดมันมักจะสะสมฝุ่นให้คุณด้วยในที่สุดนะครับ ข้อสี่ ความหึงหวงทำลายความสัมพันธ์ เชื่อใจคนรักของคุณ เพราะถ้าคุณไม่เชื่อคนที่คุณรักที่สุด คุณจะเชื่อใจใครได้อีก ความหึงหวงนั้นเป็นพลังกัดกร่อนที่สามารถบ่อนทำลายความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดได้ มันก่อให้เกิดความไม่มั่นคงและความสงสัย ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคู่รัก ในทางกลับกันความไว้วางใจนั้นเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดี เป็นการรับประกันว่าคู่ของคุณคิดถึงความสุขสูงสุดของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในบางเวลาก็ตาม การสร้างความไว้วางใจต้องใช้ความอ่อนโยนและความซื่อสัตย์ แต่มันจะคุ้มค่ากับความพยายาม เชื่อในความรักที่คุณให้ไป และเชื่อในความผูกพันที่คุณสร้างขึ้น หากปราศจากความไว้วางใจ ความรักก็ยากที่จะเติบโต จำไว้ว่าคู่รักของคุณเลือกคุณ และการดูแลทางเลือกนั้นด้วยความไว้วางใจ เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถที่จะให้ได้ ข้อ ห้า ผู้คนมักจะพูดว่าให้แน่ใจนะว่าคุณได้ทำงานในสิ่งที่คุณรัก แต่นั่นอาจจะไม่ใช่คำแนะนำที่ดีที่สุด งานที่เหมาะสมคืองานที่คุณรักมันเป็นบางวัน แต่คุณทนทำมันได้เกือบทั้งวัน และมันยังสามารถทำรายได้เพื่อให้คุณอยู่ดีกินดี และมีความสุขได้อยู่ แทบไม่มีใครมีงานที่พวกเขารักทุกวัน และก็รักมันอยู่ตลอดเวลานะครับ การแสวงหางานที่สมบูรณ์แบบที่ว่ากันว่าเป็นงานที่น่าตื่นเต้น และก็มีความสุขที่จะทำทุกวัน ถือเป็นจินตนาการในอุดมคติ ความจริงก็คืออะไรที่เป็นงานมันมักจะเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องธรรมดาและก็เรื่องที่ท้าทาย สิ่งสำคัญก็คือการหางานที่สอดคล้องกับจุดแข็งและความสนใจของคุณ ซึ่งมันเป็นงานที่มอบช่วงเวลาแห่งความสุขและความพึงพอใจให้กับคุณ แม้ว่าจะไม่ใช่ทุกวันหรือว่าทุกเวลาก็ตามนะครับ อาชีพที่เติมเต็มคุณจะสร้างสมดุลระหว่างความหลงไหลของคุณ กับการลงมือทำได้จริง ทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านการเงิน ในขณะเดียวกันก็มีความก้าวหน้าเพื่อที่จะบอกว่าคุณเติบโตขึ้น มันคือการค้นหาสิ่งที่คุณสามารถอดทนกับมันได้ในวันที่ยากลำบาก และชื่นชมกับมันในวันที่ดี ตั้งเป้าไปที่การหางานที่สนับสนุนชีวิตของคุณ ไม่ใช่งานที่สมบูรณ์แบบที่คุณจะทำมันได้ทุกวันตลอดชีวิต ซึ่งมันอาจจะไม่มีอยู่จริง หรือไม่ก็มีคนน้อยยิ่งกว่าน้อยที่พบมันนะครับ ข้อ หก หากคุณกำลังจมดิ่งกับชีวิต เพียงกลับไปสู่การใช้ชีวิตกับเวลาปัจจุบัน และลิ้มรสสิ่งสวยงามและปลอบประโลมจิตใจที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ หายใจเข้าลึกๆ ทำตัวให้ผ่อนคลาย ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเครียดอย่างท่วมท้น มันเป็นเรื่องง่ายที่คนเราจะจมอยู่กับความสับสนวุ่นวาย เพราะว่าความกังวลและความรับผิดชอบ ยาแก้พิษประเภทนี้อยู่ที่การพาตัวเองมาอยู่ในปัจจุบันขณะ หยุดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็มุ่งความสนใจไปที่ความสุขง่ายๆรอบตัวคุณ สังเกตความอบอุ่นของแสงแดด กลิ่นหอมของกาแฟ เสียงหัวเราะของผู้คน หรือความสบายใจจากเพลงโปรดอย่างนี้เป็นต้น ช่วงเวลาเล็กๆที่สวยงามเหล่านี้คือจุดยึดที่ช่วยให้คุณตั้งหลักได้ท่ามกลางพายุแห่งชีวิต ด้วยการฝึกสติและการดื่มด่ำอยู่กับปัจจุบัน คุณจะพบกับความสงบและความชัดเจนแม้ในช่วงเวลาที่ยากและก็ท้าทายที่สุด จำไว้ว่าชีวิตที่ดีนั้นคือการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ทุกข์ทรมานกับการคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว และไม่เครียดกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจนมากเกินไปนะครับ ข้อ เจ็ด เวลาในชีวิตจำนวนหลายปีแต่เหมือนจะผ่านไปในพริบตา ดังนั้นอย่าแต่งงานตั้งแต่ยังเด็กเกินไป ใช้ชีวิตของคุณให้หลากหลาย ไปสถานที่ต่างๆ ทำสิ่งต่างๆ หากคุณไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ลุกขึ้นมาแพ็คกระเป๋า แล้วก็ไปในที่ที่คุณสามารถไปได้ อย่าเพิ่งเริ่มต้นซื้อสิ่งของ หรือสร้างภาระเร็วเกินไป เรียนรู้โลกให้มากที่สุด เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เลือกที่จะไปมาสักที่ แล้วก็ลุยไปเลย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และความเยาว์วัยเป็นสมบัติส่วนตัวที่จะหายวับไปเป็นลำดับแรกของชีวิต และเอากลับมาไม่ได้อีกแล้ว ก่อนที่จะปักหลักไม่ว่ากับงานหรือว่าครอบครัว จงใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพให้กว้างไกลที่สุด ในการสำรวจและค้นพบโลก ท่องเที่ยว เรียนรู้ สัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่าง และเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีงบประมาณมากมาย หรือมีแค่เพียงพอสำหรับการเดินทางแบบแบ็คแพ็คก็ใช้มันเท่าที่คุณมี เพื่อคว้าโอกาสที่คุณจะได้เห็นสถานที่ใหม่ๆ กินอาหารใหม่ พบผู้คนใหม่ สังเกตวิธีการใช้ชีวิตและเรียนรู้ความคิดใหม่ๆที่แตกต่างออกไป จงสะสมความทรงจำก่อน ไม่ใช่สะสมทรัพย์สินก่อน วัตถุสิ่งของสามารถรอไปก่อนได้อีกพักใหญ่ แต่ว่าการผจญภัยของวัยเยาว์นั้นไม่อาจหามาทดแทนได้อีก การเดินทางสร้างการเติบโต สร้างความยืดหยุ่น และมอบบทเรียนและประสบการณ์ที่ล้ำค่า ที่มันอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นความคิดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติมากมายได้ในภายหลังนะครับ ดังนั้นแพ็คกระเป๋าเลือกจุดหมายปลายทางสักที่ และเริ่มต้นการเดินทางแห่งการค้นพบตัวเอง โลกนี้กว้างใหญ่ และวัยเยาว์คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะสำรวจมัน ข้อ แปด อย่าเคร่งเครียดจริงจังกับชีวิตมากนัก แม้ว่าสิ่งต่างๆจะดูมืดมนและสิ้นหวัง แต่พยายามหัวเราะให้กับชีวิตไม่ว่ามันจะไร้สาระขนาดไหน ชีวิตเต็มไปด้วยความขึ้นขึ้นลงลงสูงต่ำยากที่จะคาดเดาได้ และบางครั้งก็อาจจะรู้สึกยากและท่วมท้นจนจัดการไม่ไหว แต่ว่าอย่างไรก็ตามการจดจำคุณค่าและความสุขในเสียงหัวเราะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ อารมณ์ขันช่วยลดความหนักอึ้งจากภาระที่หนักที่สุด และให้มุมมองใหม่ๆ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การค้นหาสิ่งที่คุณจะหัวเราะกับมันได้อย่างเต็มที่ อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการฟื้นฟูที่ทรงพลังที่สุดที่คุณทำให้กับตัวเองได้ ชีวิตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้โดยเนื้อแท้ของมันเอง และมักจะพบกับสิ่งที่ผิดคาดอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นทำไมเราไม่ยอมรับความแปลกๆเพี้ยนๆของชีวิตเสียในมุมที่มันขบขันเสียบ้าง เสียงหัวเราะเป็นภาษาสากลที่เชื่อมโยงเราเข้ากับทุกคน มันเตือนเราว่าอย่าจริงจังกับตัวเองมากจนเกินไป ดังนั้นจงค้นหาความสุขในสิ่งที่ไร้สาระเสียบ้าง ยิ้มเยาะเมื่อผ่านความยากและท้าทาย และปล่อยให้เสียงหัวเราะนำทางชีวิตคุณไป ข้อ เก้า เพื่อนแท้จะวิ่งมาหาคุณ ถ้าคุณโทรหาพวกเขาตอนตีสอง ส่วนคนอื่นๆเป็นเพียงคนที่รู้จักเท่านั้น ในการเดินทางของชีวิต เพื่อนแท้คืออัญมณีที่หายาก พวกเขาคือคนที่รับสายของคุณตอนตีสอง แล้วก็พร้อมที่จะมาหาและช่วยเหลือคุณโดยไม่ลังเลหากคุณบอกว่าคุณต้องการพวกเขา ความสัมพันธ์เหล่านี้สร้างขึ้นจากความผูกพันในระดับที่ลึกซึ้งกว่าปกติ ความไว้วางใจและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พวกเขาเห็นและรู้จักคุณในเวลาที่ดีที่สุด และในเวลาที่คุณแย่ที่สุด และยังคงยืนเคียงข้างคุณโดยไม่ใส่ใจกับเรื่องที่คนอื่นอาจจะทนไม่ได้ในตัวคุณ คนรู้จักทั่วไปอาจจะแบ่งปันเสียงหัวเราะและช่วงเวลาดีๆ แต่ว่าเพื่อนแท้จะอยู่กับคุณทุกเวลาแม้ในช่วงเวลาที่แย่และกดดันที่สุด พวกเขาให้พื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับความเปราะบางของคุณ และทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตยังมีหนทางเสมอ จงชื่นชมมิตรภาพเหล่านี้ เพราะว่าพวกเขาคือคนที่คอยค้ำจุนคุณผ่านความท้าทายในชีวิต และยินดีกับความสำเร็จของคุณนะครับ ข้อ สิบ เด็กๆมักจะเติบโตเร็วกว่าที่คุณคิดเอาไว้มาก ใช้เวลาร่วมกับพวกเขาให้คุ้มค่าที่สุดตอนนี้เลย เวลาผ่านไปเร็วเป็นพิเศษเมื่อเราพูดถึงเด็กๆ ชั่วเวลาหนึ่งดูเหมือนพวกเขากำลังจะหัดเดินก้าวแรกเมื่อไม่นานมานี้เอง แล้วก็เพิ่งเริ่มวิ่งได้ จากนั้นพวกเขาก็เริ่มไปโรงเรียน และหลังจากนั้นกว่าคุณจะรู้ตัวอีกที คุณก็งงงวยในการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ในฐานะพ่อแม่ผู้ปกครอง สิ่งสำคัญก็คือต้องรักษาช่วงเวลาอันแสนสั้นในวัยเด็ก จงมีส่วนร่วมในโลกของพวกเขา ฟังเรื่องราวของพวกเขา และแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีงามในการค้นพบของพวกเขา ปีที่มีคุณค่าเหมือนกับทองคำในวัยทารกและวัยเด็กเล็ก จะเป็นปีที่วางรากฐานสำหรับอนาคตทั้งหมดของพวกเขา และการมีอยู่ของคุณคือของขวัญที่ล้ำค่าที่ไม่มีของขวัญกล่องใดที่จะแทนได้ อย่าปล่อยให้ชีวิตที่ยุ่งยากวุ่นวายสับสนมาปล้นช่วงเวลาที่พิเศษเหล่านี้ไปนะครับ ให้จัดลำดับความสำคัญของช่วงเวลาที่มีคุณภาพ และสร้างความทรงจำที่จะคงอยู่ตลอดไปแทนนะครับ ข้อ สิบเอ็ด ถ้าถึงเวลาต้องตายแล้วขอยืดเวลาได้จริง คงไม่มีใครขอยืดเวลาตายเพื่อขอมาทำงานให้มากกว่าเดิมใช่ไหม ดังนั้นจงทำงานหนัก แต่อย่าจัดลำดับความสำคัญของงานเอาไว้มากกว่าครอบครัว เพื่อนสนิท หรือแม้แต่เพื่อตัวคุณเอง ในช่วงบั้นปลายของชีวิต สิ่งที่ผู้คนทนุถนอมและอยากทำมากที่สุด ไม่ใช่การทำงาน แต่เป็นช่วงเวลาที่แบ่งปันกับคนที่คุณรัก แม้ว่างานจะมีความจำเป็น และต้องทำให้ได้ผลดี แต่ก็ไม่ควรให้งานบดบังความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก และคนที่รักคุณ หรือว่าให้มันสำคัญกว่าการดูแลตัวเอง ความสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญ จงลงทุนกับเวลาและอาชีพการงานของคุณอย่างจริงจัง แต่ยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและเพื่อนฝูงที่สนิทด้วย ทำงานอดิเรก หาความสนใจใหม่ๆ และจัดลำดับความสำคัญของความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ได้วัดจากความสำเร็จด้านอาชีพเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากคุณภาพของความสัมพันธ์และความสุขส่วนตัวด้วยนะครับ โปรดจำไว้ว่าการใช้เวลาร่วมกับคนที่รักและการเติมเต็มตัวเอง คือตัวชี้วัดที่แท้จริงของชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ สิบสอง จงกินและออกกำลังกายเหมือนคุณเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจ และเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ถ้าทำได้คุณจะไม่มีวันเป็นโรคนั้น และไม่มีวันเป็นอัมพาตจริงๆ การดูแลสุขภาพแบบเชิงป้องกันคือการดูแลที่ดีที่สุด การใช้ชีวิตที่ให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และการออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพต่างๆ ที่จะตามมามากมายได้ ลองจินตนาการว่าตอนนี้คุณตกอยู่ในความเสี่ยงหรือเริ่มเป็นโรคต่างๆแล้ว คุณจะดูแลตัวเองอย่างไร แนวคิดนี้กระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจเลือกอย่างมีสติแล้วก็ดีต่อสุขภาพ อาหารที่ดีประกอบด้วยผักผลไม้ โปรตีนอย่างดีที่ไม่มีมัน และธัญพืชไม่ขัดสีเป็นต้นนะครับ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายเป็นประจำ สามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วยเรื้อรัง อย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างมากนะครับ การรักษาสุขภาพนั้นง่ายกว่าการพยายามทำให้มันฟื้นตัวหลังจากที่ป่วยไปแล้ว ดังนั้นให้คุณให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับแรกในแต่ละวัน วิธีนี้ช่วยให้มั่นใจว่าคุณจะมีชีวิตที่ยืนยาวและก็มีสุขภาพดีขึ้น เต็มไปด้วยพลังงานและความมีชีวิตชีวานะครับ ข้อ สิบสาม อย่าถือว่าคำแนะนำของใครเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะต้องทำตามไปทุกอย่าง คุณสามารถขอคำแนะนำจากคนที่คุณเคารพ แต่ให้นำสถานการณ์ของคุณมาพิจารณา แล้วก็ตัดสินใจทุกครั้งด้วยตัวคุณเอง คำแนะนำของคนแก่ที่มีประสบการณ์ชีวิตโชคโชนจริงๆ พวกเขาจะแนะนำคุณว่าจงทำตามตัวคุณเองที่แนะนำตัวเองนั่นแหละดีที่สุด คำแนะนำอาจจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่ให้มุมมองและก็ให้วิธีคิดที่ดีเยี่ยมที่คุณอาจจะไม่เคยนึกมาก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือต้องจดจำเอาไว้ว่าคำแนะนำนั้นแม้จะมาจากคนที่เก่งที่สุดดีที่สุด มันก็มักจะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ค่านิยมและก็เป้าหมายของคนแต่ละคนนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร เมื่อได้รับคำแนะนำจากใครก็ตามให้เอามาชั่งน้ำหนักกับสถานการณ์ประสบการณ์สิ่งที่คุณมีและสัญชาตญาณของคุณ ท้ายที่สุดแล้วคุณคือคนที่ใช้ชีวิตของตัวเองและมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ เชื่อถือความคิดของคุณและมั่นใจในตัวเลือกของคุณแม้ว่าจะเป็นการฉลาดที่จะขอคำแนะนำจากคนอื่นแต่เสียงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณควรจะเป็นเสียงของคุณเองภูมิปัญญาของคุณคือแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ข้อ สิบสี่ เรามีชีวิตครั้งเดียวบนโลกนี้อย่าตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตอนนี้คุณอายุ หกสิบ ปีแล้วแต่ยังไม่ได้ทำสิ่งที่คุณฝันเอาไว้เลย ชีวิตคือโอกาสอันล้ำค่าที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวและเป็นเรื่องง่ายที่จะจมอยู่กับกิจวัตรประจำวันแล้วก็เลื่อนความฝันออกไปทีหลังหรือเดี๋ยวค่อยทำครั้งแล้วครั้งเล่าแต่คำว่าทีหลังหรือคำว่าเดี๋ยวค่อยทำอาจจะกลายเป็นภาพลวงตาซึ่งอยู่ไกลเกินเอื้อมเสมอและไปไม่เคยถึงจุดนั้นเลยเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียใจจากความปรารถนาที่ไม่เคยได้ลองทำคนอายุมากที่มีประสบการณ์ชีวิตจะแนะนำอย่างไม่กลัวผิดว่าจงลงมือทำทันทีไล่ตามความปรารถนาของคุณจงกล้าเสี่ยงและกล้าก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายหรือว่าคอมฟอร์ตโซนของคุณไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวการเริ่มต้นอาชีพใหม่หรือการเรียนรู้ทักษะความสามารถใหม่ อย่ารอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเพราะว่ามันอาจจะไม่มีวันมาถึง เปิดใจรับว่าชีวิตมีความไม่แน่นอนแล้วก็ไล่ตามความฝันของคุณด้วยความกล้าหาญชีวิตนี้เป็นโอกาสเดียวของคุณที่จะสร้างเรื่องราวที่คุณต้องบอกเล่าด้วยตัวคุณเอง ข้อ สิบห้า เห็นคุณค่าสิ่งเล็กๆน้อยๆและอยู่กับปัจจุบัน ดูเหมือนว่าทุกวันนี้คนหนุ่มสาวต่างก็สนใจแต่ความพึงพอใจที่จะต้องได้ในทันทีทำไมไม่ชื่นชมทุกช่วงเวลาเล็กๆแทน เราไม่สามารถที่จะอยู่บนดาวเคราะห์ที่ทั้งบ้าคลั่งและทั้งมหัศจรรย์ใบนี้ที่เรียกว่าโลกได้ตลอดไป และความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็สามารถพบได้จากกิจกรรมที่ธรรมดาที่สุด แทนที่เราจะไถหน้าจอเฝ้าดูอะไรขำขันอย่างต่อเนื่องยาวนานหรือว่าติดตามดูข่าวไร้สาระหรือว่าคอยเฝ้าดูชีวิตรักของดาราหรือว่าคนดังให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาใครที่มีความผูกพันกับชีวิตของคุณจริงๆสักคน โทรหาแม่ของคุณก็ได้คุยเรื่องทั่วไปที่อาจจะไม่มีอะไรรู้สึกพิเศษตื่นเต้นเหมือนข่าวฆ่ากันตายหรือว่าข่าวชีวิตรักดาราแต่นั่นคือช่วงเวลาที่คุณควรมีในชีวิต ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วที่ขับเคลื่อนด้วยความพึงพอใจแบบรวดเร็วทันใจเป็นเรื่องง่ายที่คนเรามักจะมองข้ามความสุขที่เรียบง่ายของชีวิตแต่ว่าความสุขที่แท้จริงมักจะอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาอย่างเช่นการพูดคุยที่จริงใจแสงแดดที่อบอุ่นหรือว่ากลิ่นหอมของกาแฟยามเช้าประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เรานึกถึงความงดงามที่เป็นสิ่งธรรมดา ด้วยการพาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มที่เราสามารถที่จะสัมผัสถึงบรรยากาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วขณะที่ว่านั้นแล้วก็เกิดเป็นความทรงจำที่มีความหมายยาวนานได้ แทนที่เราจะเร่งรีบในชีวิตให้ใช้เวลาเชื่อมต่อกับคนอื่นในแบบที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น โทรหาคนที่คุณรักแบ่งปันเสียงหัวเราะหรือเพียงแค่นั่งเงียบๆคิดทบทวนเกี่ยวกับตัวเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างแท้จริงและเป็นสาระที่แท้จริง ข้อ สิบหก เมื่อคุณพบใครสักคนเป็นครั้งแรกให้หยุดแล้วก็ตระหนักว่าคุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับพวกเขาจริงๆคุณเห็นเพียงเชื้อชาติเพศอายุและการแต่งกายซึ่งเป็นสิ่งภายนอกลืมมันให้หมดคุณไม่รู้อะไรเลย ข้อสันนิษฐานที่มีอคติมากมายที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณเกิดจากการที่สมองของคุณลำเอียงไปตามความชอบต่างๆมันจะจำกัดชีวิตของคุณและจำกัดชีวิตของคนอื่น สิ่งที่เราเห็นหรือว่ารู้ครั้งแรกเกี่ยวกับคนอื่นมักจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดมันเกิดจากการตัดสินอย่างผิวเผินโดยเหมาเอาจากรูปลักษณ์ภายนอกเชื้อชาติหรือว่าเพศ อคติเหล่านี้อาจจะทำให้การรับรู้ของเราไม่ชัดเจนและจำกัดปฏิสัมพันธ์ของเรากับคนคนนั้น หากต้องการเชื่อมต่อกับคนอื่นอย่างแท้จริงให้คุณพบกับผู้คนใหม่ๆแต่ละครั้งด้วยใจที่เปิดกว้าง รู้ว่าคุณมีอคติอะไรบ้างมีอะไรที่คุณมักจะไม่ชอบแล้วก็ทิ้งมันไปทุกคนมีเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ที่หล่อหลอมมาจากประสบการณ์การต่อสู้ดิ้นรนและความฝันของตัวเอง การไม่ตัดสินคนอื่นและการรับฟังอย่างกระตือรือร้นจะทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับความเข้าใจและมีความเห็นใจอย่างแท้จริง การปฏิบัติแบบนี้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเปิดมุมมองของคุณให้กว้างขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงขอให้จำไว้ว่าโลกเต็มไปด้วยผู้คนที่หลากหลายและแต่ละคนที่คุณพบคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตของคุณเองนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับและคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดแล้วก็อยากที่จะอ่านเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของคลิปวิดีโอของทางช่องในเวอร์ชันที่เป็นบทความสำหรับอ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะแจ้งความต้องการขอได้ฟรีนะครับสามารถขอได้สูงสุดท่านละ สาม อี พี จะเลือก อี พี ไหนก็ได้ทั้งหมดในช่องนี้นะครับโดยเพิ่มเพื่อนที่ ไลน์ at unlimited mindset อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ at หน้าคำว่า unlimited mindset ด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือว่าหมายเลข อี พี ที่คุณต้องการขอบทความหรือสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ โดยหมายเลข อี พี จะอยู่ด้านหลังชื่อคลิปทุกคลิปนะครับ แจ้งไปแล้วทางทีมงานจะส่งบทความให้คุณแบบฟรีๆนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านบทความสคริปต์หรือว่า Ebook ของทุก อี พี ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปก็จะมี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกช่องผ่านระบบของ YouTube ได้โดยตรง โดยคลิกที่เมนูสมัครสมาชิกจากหน้าแรกของช่องใน YouTube นะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะได้อ่านบทความและ Ebook ของทุกคลิปทั้งหมด ย้อนหลังไปตั้งแต่คลิปที่หนึ่ง และจะอัปเดตเพิ่มให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ภายในระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ วิธีที่สอง ถ้าจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องนี้เป็นแบบเหมารายปีเพื่อที่จะอ่านบทความ สคริปต์และ Ebook ของคลิปทุกคลิป ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน และจะได้อ่านบทความหรือว่าสคริปต์ของ อี พี ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ต่อไปข้างหน้าอีก หนึ่ง ปีเต็มนับจากวันสมัคร ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่ายรายปี ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีผ่านทาง ไลน์ at unlimited mindset ทักเข้าไปนะครับ แล้วทีมงานจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ กรุณาให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ